เดินไปประตูห้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องกันยาจะมาแกะกล่องเซอร์ไพรส์นะคะ
คืออะไรอ่ะ
ให้เดินตามไปที่ใบ้นะคะ ที่เขียนปากกาให้ให้เดินไปตามคำที่เขียนปากกาให้นะคำที่ใบ้ให้
เปอ เปอเปอ
อ่ะคำใบ้ต่อไปค่ะคำใบ้ต่อไป เขียนว่าอะไร
เดินไปไฟฟ้า
สะกด สะกดสิลูก
ทอถุงเหรอ
สะอะไร กออูตอ ตอเออเตอ สกุต ฮะ อ่านอ่านก่อนอ่านก่อน
สกู สกูตเตอร์
โอเค เดินไปที่สกูตเตอร์คำใบ้ต่อไป โอเค ไปคำใบ้ต่อไป หาเจอไหมเนาะอยู่ตรงไหนเนาะหาเจอไหมเนาะอยู่ตรงไหนเนาะอ่านว่าอะไร
เด
สะกด
ินไปเอ้ย
สะกดลูกสะกดอ่ะเดินไปไหน เดินเข้าไปในบ้านอะไร
เข้าไปในบ้าน
อะไรเข้าไปในบ้านแล้วก็อะไรต่อ แล้วก็อะไรต่อ
เข้าบ้าน
อันนี้เข้าไปในบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูรู้หนูรู้เข้าบ้านจิ๋ว
ที่มีอะไร เข้าไปในบ้าน โต๊ะที่มีปัตเตอร์เลียนวางเนี่ยค่ะ เดินเข้าไปในบ้าน โต๊ะที่มีปัตเตอร์เลียนวางนะคะมืดตื้อๆอ่ะเปิดไฟโอเค เออไปทำไมเปิดแสงเหลืองล่ะ ไม่เปิดแสงสีอะไรมาดูอ่านว่าอะไร ที่อะไร เข้าไปที่อะไร ไหนมาสะกดให้เร็ว ตรงไปที่ห้องแพ็คการ์ดไปที่ห้องแพ็คการ์ด <laughs> ไปห้องแพ็คการ์ดนะแล้วมีตรงไหนหาดีๆ ที่โต๊ะแพ็คการ์ดมีอะไร เปิดหาซิอะไรทับหรือเปล่า หรืออะไรยังไง หาให้เจอ <laughs> ทำไมคลิปนี้ ทำไมคลิปนี้ หาอะไรก็ไม่เจอมา เจอไหมเนาะเจอไหมเนาะเจอไหมเนาะอยู่ตรงไหนเนาะอยู่ตรงไหนเนาะหาให้เจอนะคำใบ้ต่อไปคำใบ้ที่สี่เอามาให้แม่สิคำใบ้ที่สามมาให้แม่คำใบ้ที่สี่คำใบ้ที่สี่คำใบ้ที่สี่แล้ว ต่อไปคำใบ้ที่ห้าแล้ว หายเจอหายเจอ ตรงไหนอะไรทับอยู่หรือเปล่าลองหาสิ บนโต๊ะใบให้อยู่บนโต๊ะนั่นแหละ ต้องอะไรทับหรือเปล่า อะไรทับหรือเปล่า เอ้ยเจอแล้วอ่านว่าอะไร อยู่อะไร อ่านว่าอะไรลูก
อยู่ในตู้ เสื้อเหรอ
อ่า
ผ้า
อ่าตู้เสื้อผ้าตรงไหนตู้เสื้อผ้าไปดูซิ ตู้เสื้อผ้า
ข้างนอกเหรอ
อ่าข้างนอก ใบให้ไปอยู่ข้างนอกแล้วหาให้เจอนะคะในตู้เสื้อผ้าไหนคะ เออลองเปิดดูสิคะ ตู้เสื้อผ้าหรือตู้เก็บของหาดู อยู่ตรงไหนเนาะอยู่ในถุงไหนเนาะ ใบให้แล้วนะอยู่ในถุงไหนเนาะใบให้แล้วนะคะ เจอไหมเนาะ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  อยู่ตู้เสื้อผ้านั่นแหละหาให้เจอสิ อยู่ในถุงไหนหาให้เจอ ใบให้แล้วนะอยู่ในถุงไหนหาให้เจอ <laughs> อยู่ในถุงไหนเนาะในถุงไหนเนาะหาให้เจอหาให้เจอ
นี่เหรอ
มันมีกี่ถุงหาให้เจอหาให้เจอมีถุงไหนมั่งหาให้เจอหาให้เจอ ถุงไหน อ่านด้วยหน้ากล่องเขียนอะไรอ่านด้วย
ฉันอยู่ นี่ จ้ะ
จ้าฉันอยู่นี่จ้าโอเคค่ะ เดี๋ยวไปแกะข้างนอกไปแกะข้างนอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปแกะแกะ อ่ะไปได้แล้วอ่ะถือไปลูกกล่องเซอร์ไพรส์กันยาหาเจอแล้วค่ะเพื่อนๆ กันยาหาเจอแล้วค่ะคุณต่อโอเคอ่ะ
จะเปิดแล้ว
อ่าน้องกันยาหาเจอแล้วนะทุกคนฉันอยู่นี่จ้า ฉันอยู่นี่จ้ากล่องเซอร์ไพรส์กันยาเจอแล้วนะคะทุกคนมาเรามาแกะกันค่ะอ่ะมาดูสิ เดี๋ยวมันจะขาดนะคะลูก
ไม่หรอกจะเป็น
หนูหลับตาไว้ ตาไว้หลับตาไว้หลับตาไว้อู้ยังไม่ขาดแล้วไว้ห่ออีกได้อยู่ ไว้ห่ออีกได้อยู่ค่ะ
ฮะ
ไม่ขาดนะทุกคนแกะดีๆนะทุกคนนะแกะด้วยความระมัดระวังนะ ถ้าเป็นกรรไกรผู้ปกครองแกะให้นะคะ
มา
ผู้ปกครองแกะให้นะคะทุกคน เห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ มองไปตรงนี้เห็นไหมผู้ปกครองแกะให้นะคะทุกคน โอ้ยยานานั่งสูงมามองไม่เห็น ว้าว คืออะไรเนาะกันยาหลับตานะลูก ถูกใจ ถูกใจทำไมถึงถูกใจ ไว้ห่อให้พรุ่งนี้อีก
เหรอ
ไปอีกก็ห่ออีกทุกวันทุกวันอ่าดูสิคะทุกคนคืออะไรนะนี่นะ นะนี่นะ คืออะไรนะนี่นะ คืออะไรหลับตา ตาเร็ว เก็บไว้ลูกไม่จะห่อให้พรุ่งนี้ ตาหลับตา
หนูไม่ได้หลับเพราะว่ามันมองไม่เห็นอยู่แล้ว
เอาหลับตาชี้
มันมองไม่เห็น
ทุกคนดูนะทุกคน ตานะ
<laughs>
อ่ะมาดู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  มีสองชิ้นนะอยู่ในนี้เฮ้ยทำไมมันนี่ คืออะไรอ่ะ <laughs> อ่ายาแกะดูที่คืออะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันมีไฟด้วยนะคะทุกคนมาดูดูอยากกันยาโชว์สิมันมันมีไฟด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะคะ
อ้าวมันคือตุ๊กตา
จอยเพื่อนดูสิ ทำไมมันมีไฟด้วยวะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะลูก ชอบไหมน้องอัญญาชอบไหม เบอร์เบอร์
ของหนู
อ่ายาชอบไหมลูก ชอบไหมบอกแม่ชี้ชอบไหมคะ ชอบ
เนย
ชอบไหมคะลูก
พรุ่งนี้หนูเอากล่องใหญ่แล้วก็เอากล่องเล็กนะ
ชอบไหมอ่ะ
ซ่อ แม่พรุ่งนี้หนูเอากล่องใหญ่แล้วก็เอากล่องเล็กนะ
โอ้ยวันละกล่องก็พอแล้วลูกมันเป็นยังไงมันเล่นยังไงมาให้แม่ดูสิมันเป็นยังไงอ่ะ
มันไม่ได้เล่น
วิ่งดำวิ่งดำไหมอ่ะ
มันมีไฟ
กินไหมขนม
เรืองแสง
อืมกิน ชอบไหมกล่องเก็บไว้ห่อ ชอบไหมบอกแม่สิอ่ะให้เพื่อนๆดูซิมันเป็นยังไงอ่ะดูเพื่อนๆดูซิลูก
นี่
เออนุ่มไหม มันตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไร
หนอน
ชอบไหมอะคะบอกแม่สิ
ไม่ชอบ
อ้าวไม่ใช่เอาคืนมาไปคืนเขาชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบ
อ้าวไม่ชอบมาคืนมา
มา
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะลูก ชอบไหมคะลูก ก็หนูว่าไม่ชอบไงเราให้พี่ใหม่ก็ได้หนูไม่ชอบอ่ะชอบไหม ชอบไหมคะ ชอบไหมคะลูก เอาไม่บอกแม่จ๋าเลยไม่ชอบแม่จ๋าไม่มีเซอร์ไพรส์ให้อีกนะคะ ชอบไหมคะลูก
ชอบ
ชอบจุ๊บแม่หน่อย อืมน่ารักมากแม่ทำให้อีกเนาะเซอร์ไพรส์โอเคไหมคะคุณยายชอบเซอร์ไพรส์แบบนี้ใช่ไหมตามหา คำใบ้ตามหากล่องเซอร์ไพรส์ ตามหากล่องมา โอเค โอเค เออคืออะไรเล่นให้เพื่อนๆดูซิมันคืออะไรเล่นให้เพื่อนๆดูสิคะ <laughs> ตัดป้ายเหรอ อ่าแม่จะอ่านให้ฟัง ของเล่นนี้สำหรับเด็กกี่ขวบขึ้นมาแม่จะอ่านให้ฟัง ของเล่นขนาดกี่ขวบลูก
สาม
โอเคมันเป็นคืออะไรก็อย่าอ่านให้ฟัง
สามแต่หนูเจ็ดแล้วนะ
อ๋อ อ๋อมันเป็นที่ยืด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 ไหนหนอนน้อยวิบวับค่าสี
อุ้ย
อ๋อหนอนน้อยมีไฟ
แม่ขาด
หนอนน้อยมีไฟ ยืดยืดวิบวับค่าสีอ่าหนอนน้อยยืดได้นะคะแล้วก็มีไฟ วิบวับวิบวับตอนคืนจะเห็นไฟชัดนะลูกเนาะอันนี้อุ้ยนี่นี่ก็เห็นไฟแล้วทุกคนดูชิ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  นี่ไงไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าอยากได้ไปซื้อที่ไหนอะคะลูก
เซเว่น
เออถ้าเพื่อนอยากได้ไปซื้อที่เซเว่นนะคะที่เซเว่นมีขายค่ะ
เนี่ยมีแม่มันเป็นสายลุง
แต่กันยาซื้อที่เซเว่นใกล้บ้านเหลือตัวเดียวตัวสุดท้าย
แม่
ใช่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 
แลมโบ แม่มันเป็นตัวแลมโบอ่ะ
เออ
หนูเอากล่องใหญ่
อ่ะบอก อืมอืม
นะ
โอเค
เอาขนมด้วยเอา
ในขนมอยู่ในกล่องอะลูก บอกเพื่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวจะมาทำอีกค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
เอากล่องใหญ่แล้วก็กล่องเล็ก
โอเคอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกันยาด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ถ้ากดติดตามวันคริสต์มาสเดี๋ยวจะให้วันนี้นี่แหละ
โอเค